สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่สามวัน เสาร์อาทิตย์ จันทร์ มีบริการส่งด่วนนะครับ Ems แบบลงทะเบียนนะครับ มีวงเงินรับประกันสินค้า มั่นใจได้เลยว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ พี่ๆท่านไหนที่อยู่กทมนะครับ สามารถนัดรับนัดชมได้ที่ เจ เจ มอลล์จตุจักรนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้ารบกวนพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนบุษราคัมบางกะจะดิบ ประดับด้วยบุษราคัมบางกะจะดิบ หนึ่ง เม็ด ล้อมด้วยเพชรเกสร ยี่สิบสอง เม็ด ศูนย์จุดห้าแปด กะรัต ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน สี่สิบแปดจุดห้า น้ำหนักรวม ห้าจุดหนึ่งห้า กรัม ราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรโมชั่นสั่งออนไลน์ ราคา สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนพลอยดิบนะครับ ไม่โดนความร้อนนะครับ ไม่ผ่านการเผา ไม่มีสารเคมีเจือปนนะครับ เป็นเนื้อแท้ๆของเขานะครับ เป็นงานพลอยดิบนะครับ เนื้อเขาสะอาดใสเคลียร์มากนะครับ ถ้าเป็นงานพลอยดิบนะครับ เนื้อได้ประมาณนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ พี่ๆดูเนื้อเขานะครับ ไม่มีหมากพลอยนะครับ พลอยไม่แตกนะครับ สวยงามนะครับ ล้อมด้วยเพชรเกสรนะครับ ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ยี่สิบสอง เม็ดนะครับ ศูนย์จุดห้าแปด กะรัต เฉลี่ยเม็ดละ สองจุดหก ตังประมาณนี้นะครับ เพชรทุกเม็ดเป็นเพชรแท้นะครับ ไม่มีเพชรแลบนะครับ ไม่มีเพชรปลอมนะครับ น้ำเพชรนะครับ อยู่ที่น้ำเก้าสิบหกขึ้นไปนะครับ ขาวสะอาดเล่นไฟดีทุกเม็ดนะครับ ตำหนิน้อยสวยใช้ได้หมดนะครับ เตยลอกทุกเตยสวยงามดีนะครับ ไม่มีตรงไหนเบี้ยวนะครับ พลอยนะครับ เจียไนเป็นทรงมาควีนนะครับ เม็ดนี้ไม่ใหญ่มากนะครับ กระหลัดนิดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ วงนี้มาพร้อมไมเซอร์นะครับ อยากให้ดูภายหลังนะครับ ก้านแหวนสวยงามดีนะครับ ไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ ก้นพลอยสวยนะครับ ก้นพลอยไม่แตก ก้นพลอยไม่บิ่นนะครับ ถ้ากล้องไม่โฟกัสขออภัยนะครับ จะให้ดูทุกมุมนะครับ ก้นพลอยสวยนะครับ ไม่บิ่นนะครับ ก้นพลอยลึกนะครับ ตามที่เรียนไปนะครับ วงนี้ไซส์แหวน สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ ไม่สามารถใส่ให้ดูได้นะครับ เป็นแหวนไซส์เล็กนะครับ อาจจะต้องเพิ่มไซส์นะครับ วงนี้มาพร้อมใบเซอร์นะครับ Natural Sapphire นะครับ สีเขานะครับ แหล่งที่มาสยาม น้ำหนักนะครับ ขนาดหน้าพลอย การเจียไนทรงมาควีนนะครับ คอมเมนต์เป็น unheat นะครับ เป็นพลอยดิบไม่ผ่านการเผานะครับ ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพนะครับ มาพร้อมใบรับประกันเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขต่างๆนะครับ พี่ๆใช้งานหมดแล้วต้องการขายคืนเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดนะครับ ขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมสามารถนัดรับนัดชมได้ที่ เจ เจ มอลล์ นะครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับส่ง Ems นะครับมีวงเงินรับประกันทุกชิ้นมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับหรือเลือกเข้ามารับที่ร้านได้นะครับร้านอยู่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับพี่ๆต้องนัดวันเข้ามาก่อนนะครับสามารถมัดจำติดจองนั่นนะครับมัดจำวันนี้จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้นะครับไม่มีปัญหานะครับให้เทียบหน้าแหวนขนาดเหรียญสิบนะครับเป็นแหวนไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ได้พลอยสวยนะครับเป็นงานพลอยดิบนะครับพี่ๆที่ชอบงานพลอยดิบอยากเก็บงานพลอยดิบแนะนำวงนี้นะครับสวยทั้งเพชรสวยทั้งพลอยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสั่งออนไลน์เท่านั้นนะครับ สินค้าราคาเกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับลด หนึ่งพัน ทุกชิ้นนะครับเกิน สองหมื่น บาทลด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าสินค้าชิ้นไหนนะครับเกิน หนึ่งแสน บาทนะครับต้องติดต่อสอบถามเข้ามาเป็นรายชิ้นไปนะครับ โปรโมชั่นนี้เฉพาะออนไลน์เท่านั้นนะครับรวมถึงสินค้าเก่าๆทุกชิ้นด้วยนะครับโปรโมชั่นหมด สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับหากพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างเลยนะครับสามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมครับขอบพระคุณครับ